รอยเท้าไดโนเสาร์ใหญ่ที่สุดในโลก พบแล้วที่ออสเตรเลีย ย้อนกลับไปเมื่อครั้งไดโนเสาร์ยังครองโลกอยู่ พวกมันได้เดินทางไปที่คาบสมุทร Dampier ในออสเตรเลียตะวันตกทำให้มีการค้นพบแหล่งรอยเท้าของไดโนเสาร์มากกว่า 21 แห่งตามแนวชายฝั่งทะเลระยะยาว 25.7 กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้ได้รับชื่อเล่นว่าจูราสสิคพาร์คของออสเตรเลีย ทีมบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยได้ศึกษารอยเท้านับพันนานถึง 5 ปี และก็ทำแผนที่ของร่องรอยดังกล่าว ด้วยความช่วยเหลือจากโดรนและเครื่องบิน ผลงานที่น่าประทับใจที่สุดของพวกเขาก็คือรอยเท้าขนาด 175 เซนติเมตร ซึ่งเป็นความสูงโดยเฉลี่ยของชายชาวอเมริกัน นี่นับได้ว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ได้ และก็ใหญ่กว่ารอยเท้าขนาด 114 เซนติเมตร ที่เพิ่งจะพบในโบลิเวียเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รอยเท้าขนาดมหึมาเนี่ยเคยเป็นของไดโนเสาร์คอยาวที่น่าจะสูงกว่า 5 เมตรจากพื้นถึงเอว ทีมงานยังได้พบร่องรอยของสเตโกซอรัส ไดโนเสาร์ที่มีแผ่นเกล็ดบนหลังที่เคยเรียกออสเตรเลียว่าเป็นบ้านเกิดแสนรัก